วันนี้ก็จะพาเพื่อนๆมาดูพืชผักนะคะ ในงานเกษตรนะคะ อีสานใต้นะคะ งานนี้เขาก็จัดที่มหาวิทยาลัยอุบลนะคะ ก็ทุกปีนะคะ ช่วงเดือนกุมภาเขาก็จะจัดงานนะคะ เกษตรอีสานใต้กันนะคะ อันนี้ก็จะเป็นน่าจะเป็นแปลงสาธิตบวบนะคะ เขาจะปลูกแบบระบบน้ำหยดนะคะ ทุกคน อันนี้น่าจะเป็นพันธุ์พันธุ์ยาวนะคะ ไม่รู้ว่าชื่อพันธุ์อะไรนะคะ ก็จะมีพืชอยู่ประมาณ สองสามแบบนะคะ ที่เขาปลูก สองสามพันนะคะ ที่เขาปลูกกันก็จะมีเนี่ยค่ะ ฟักนะคะ มีทั้งลูกกลมลูกยาวนะคะ ฟักแฟงประมาณนี้นะคะ ทุกคน อันนี้ก็ลูกใหญ่มากนะคะ ไม่รู้ว่าเป็นสายพันธุ์อะไรนะคะ บางปีก็จะมีเป็นพวก อ่า ฟักทองเป็นอะไรนะคะ แต่ปีนี้ไม่ ไม่มีแปลงสาธิตฟักทองนะคะ ก็จะเป็นแปลงฟักนะคะ ฟัก พวกฟัก พวกน้ำเต้า ไม่ใช่น้ำเต้า มันน่าจะไม่ใช่น้ำเต้านะคะ น่าจะเป็นฟักแฟงอะไรประมาณนี้นะคะ ก็ลูกใหญ่มากนะคะ มีทั้งแบบมีลายไม่มีลายนะคะ คนก็มาดูมาชมเยอะนะคะ มาดูการปลูกการสาธิตนะคะ ก็จะมี อ่า มีบวบนะคะ บวบยาวด้วยนะคะ ก็ความยาวน่าจะประมาณเมตรกว่าๆนะคะ ทุกคน นี่ค่ะ ตรงนี้ ก็ไม่รู้ว่าใช้เวลาปลูกนานแค่ไหนนะคะ ถึงจะได้ผลผลิตยาวขนาดนี้นะคะ อันนี้เขาน่าจะปลูกไว้นานแล้วนะคะ จนติดลูกติดอะไรแล้วนะคะ ส่วนข้างในนะคะ ก็จะเป็นพวกมะเขือเทศนะคะ ที่เขาปลูก ต้องมาเดินดูข้างในนะคะ ถึงจะเห็นนะคะ บางคนมาก็เดินดูไม่ถึงนะคะ อันนี้ก็จะเป็นมะเขือเทศนะคะ มาเป็นมะเขือเทศเชอรี่นะคะ ไม่ใช่มะเขือเทศราชินีนะคะ ราชินีก็จะมีลูกเรียว ยาวรีนะคะ อันนี้จะเป็นลูก สมมติจะเป็นลูกกลม ก็คล้ายๆเชอรี่นะคะ สีสันเขาก็จะเหมือนเชอรี่เลยนะคะ อันนี้ก็จะปลูกระบบ อ่า น้ำนะคะ อันนี้ต้นเดียวนะคะ ขึ้น เป็นพุ่มเลยนะคะ ส่วนรสชาตินะคะ แอดเคยชิมนะคะ จะมีรสออกหวานนะคะ กลิ่นมะเขือเทศจะไม่ค่อยแรงเท่าไหร่นะคะ อันนี้ก็จะปลูกนะคะ ในถังแบบนี้เลยนะคะ เนี่ยค่ะ มะเขือเทศนะคะ ก็จะปลูกในระบบน้ำแบบนี้เลยนะคะ ก็จะมีทั้งพันธุ์สี สีเหลืองนะคะ สีเหลืองอมส้มนะคะ ก็สีแดงนะคะ แบบนี้ แต่ว่าสีนี้แอดยังไม่เคยชิมนะคะ ตามห้างสรรพสินค้าจะมีขายนะคะ ก็ไม่ได้ชิมเพราะว่าเป็นคนที่ไม่ค่อยชอบมะเขือเทศเท่าไหร่นะคะ ก็รสชาติก็ก็น่าจะอร่อยกว่ามะเขือเทศทั่วไปนะคะ ก็มีแค่นี้นะคะ ที่เป็นพืชพันธุ์ที่เขาปลูกไว้โชว์ไว้ประดับนะคะ ก็ยังไงเพื่อนๆก็ลองไปดูไปชมนะคะ อยู่ใกล้ๆนะคะสำหรับคลิปนี้แอดก็ขอตัวลาเพื่อนๆไปก่อนนะคะ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่ติดตามรับชมนะคะ สวัสดีค่ะ